จบไปแล้วครับ KAIJU NO.8 SEASON 2 ตอนที่ 11 โอ้โห ขนลุกเลยมั้ยละมึงหนาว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 เพลงนี้มาเมื่อไหร่นี่พระเอกกูโชว์เท่เมื่อนั้นครับปิด ตอนที่แบบพระเอกกูจะมา <laughs> กูบอกเลยนะเว้ยดู KAIJU NO.8 มาแม่งเท่ตอนหนาวหนาวหนาวนี่แหละตอนที่พระเอกมาโชว์เท่นี่แหละ ไม่ใช่ตอนไหนเลย แต่คือ ภาพรวมของ เหล่าไคจูที่ KAIJU NO.9 สร้างมา หาเอ้ยมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยอะ แล้ว KAIJU NO.8 คาฟก้าเนี่ยแม่งจะไหวหรือวะ คิดเห็นเหมือนกันไหม แล้ว KAIJU NO.9 มันยังไม่ออกโรงด้วยมันรอให้ KAIJU NO.8 มานี่แหละมันล่อให้ออกนี่แหละ ในที่สุดคาฟก้าก็ทนคำสั่งไม่ไหวต้องออกมาช่วยรองหมวด ที่1อะนะ เฮีย บอกเลยว่าตอนนี้ hype อีกแล้วครับหนาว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 โอ้โหแล้วพระเอกกูเท่ กู hype อย่างนี้เลยแหละ hype พระเอกนี่แหละอะ ให้คะแนนเลยแล้วกันครับ9 เต็ม 10ครับผม เกือบสุดเกือบสุด เกือบสุดเพราะพระเอกคะแนนเก่าเลย <laughs> คะแนนเก่า คะแนนเก่าจาก Alice in Borderland เกือบสุดเกือบสุดเดี๋ยวรอพระเอกกูโชว์เท่ก่อน มึงเจอแน่สัตว์มึงอัดรองหัวหน้าหมวดกูไอ้เหี้ย ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ารองหัวหน้าหมวดเนี่ยเด่นสุดละ จำชื่อไม่ได้ว่ะ ชื่ออะไรไม่รู้ว่ะรองหัวหน้าหมวดที่1ใช้แสงเขียวๆเนี่ยโคตรเท่เลยเจอไคจูอัด ไคจูหมายเลขอะไรอัดก็ไม่รู้เหมือนกัน ดีไม่ตายครับดีไม่ตาย ดีไม่ตายนึกว่าโดนแบบต่อยขนาดนั้นนึกว่าไส้แตกตายแล้ว ตอนนี้ให้อารมณ์ความสิ้นหวังนะผมว่าทั้งตอนเลย ไอ้คลื่นลูกที่2เนี่ยชื่อตอนเหมือนอารมณ์ว่าไคจูหมายเลข9เนี่ยมันปล่อยไคจูพิเศษออกมาเนี่ยถึงโอ้โหหลายหมายเลขเลยอะ น่าจะประมาณ 14-15 ตัวเลยป่ะ15 ตัวป่ะ5 ตัวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ บางทีข้อมูลคลาดเคลื่อนขออภัยด้วย คือแต่ละตัวนี่โอ้โหโหดทุกตัวแล้วแบบ ออกไปสู้กับ พวกเรา กองกำลังปราบไคจูเก่งๆตึงทุกคนเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมีนะอุตส่าห์โผล่มายิงปืนใหญ่ แล้วก็ ฆ่าพวกไคจูตัวใหญ่ๆไปในเมืองหลายตัวนะ ตอนนี้ เก็บเรียบหมดเลยนะจู่ๆไอ้ตัว5ตัวพิเศษก็โผล่มา พอ5ตัวพิเศษโผล่มานี่งานตึงมือเลยไม่ว่าจะเป็นตัวที่อยู่กับนารุมิตัวที่อยู่กับคิโครุ ตัวที่อยู่กับโฮชินะ มันเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับพวกคนเหล่านี้อยู่แล้วเพราะไคจูหมายเลข9มันศึกษาพวกนี้มาเป็นอย่างดี รู้จุดแข็งจุดอ่อนอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วเอาง่ายๆคือ เจอแต่ละตัวนี่ตึงหมดอะจะชนะหรือเปล่าเนี่ย นี่ขนาดคิโครุ แข็งแกร่งขึ้นเยอะนะ ยังไม่ไหวอ่ะเหมือนจะไม่ไหวนะครับแต่เชื่อว่าผมว่าเชื่อว่าต้องชนะทำท่าไม่ไหวไปงั้นแหละเดี๋ยวตอนหน้ากลับมาชนะไอ้ตัวเนี้ย อีหน้าเหมือนเนี่ยเดี๋ยวมึงโดนแน่ อย่างนี้ก็พอจะเดาๆออกนะเหลืออีกตอนเดียวจบซีซั่นนี่คือ นั่นแหละพระเอกโชเท่น่าจะปราบไอ้ตัวเนี้ยที่อัดรองหัวหน้าหมวดอะ แน่นอนแล้วก็คนอื่นๆก็น่าจะชนะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูนะ แต่คิโครุนี่ผมว่าต้องชนะนะถ้าไม่ชนะเหมือนมึง ฝึกมาฟรีอ่ะ ส่วนนารุมินี่ก็ ไม่น่าจะเป็นห่วง กับโฮชินะไม่น่าจะเป็นห่วงนะ ทำท่าตึงมือไปงั้นนะอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอรูปแล้ว5ไคจูพิเศษที่โผล่มาอัดพวกตัวเก่งๆตัวตึงๆนะครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับ5ตัวนี้นี่แหละครับ รูปลักษณ์มันน่ากลัวมาก แล้วก็อย่าลืมนะว่า แม้ว่าจะปราบตัวนี้ได้5ตัวเนี่ย ยังมีหมายเลข9นะครับ คอยสแปรอยู่เบื้องหลังนะครับ รอแบบ มาเสริมอีกอะ โหหนักว่ะพวกเราไคจูหนักขี้ หนักขี้หนักขี้หนักขี้ พวกนี้แม่งโชว์ มาโชว์ฆ่าคนไปเยอะเลย ปิดท้ายด้วยหนาวหนาวนี่แหละแต่กูก็งงนะ ไอการที่หนาวหนาวหนาวพระเอกมาเนี่ยพระเอกกูก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ ฝึกอะไรเก่งเลยนะ ถ้าพระเอกมากวาดเรียบนี่มันจะ เวอร์ไปหน่อยนะ ต้องรอดูนะว่ายังไงนะพระเอกกูก็ไม่ถึงขั้นแบบอัปเกรดอะ ใช่ป่ะเรียนกับ โฮชินะไม่ถึงกับ เก่งขึ้นอะไรมากนะดูแล้วอะ แต่ที่แน่ๆคือคิโครุเนี่ยโอ้โหปล่อยชุดเกราะได้ 84% เลยนะครับ ถึงขั้น รองผบ.บอกเลยนะครับว่านี่คือ สุดยอด นักเรียนปีหนึ่งที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เคยมีมาครับเหนือกว่า นารุมิอีกนะ เหนือกว่ามินะอีกนะ คิโครุนี่นางเอกของจริงผมชอบคิโครุ อ่านคอมเมนต์กันหน่อย โอ้เหนื่อยชิบหายวันนี้ สมาชิกมินนี่บอกภาคนี้คงไม่จบถ้าดูเรื่องราวแล้วเหมือนอีกตอนเดียวไม่น่าจะจบใช่ป่ะเหมือนน่าจะคลาคาซังแต่ผมคิดว่าน่าจะปราบหมดอะ ตอนหน้าน่าจะรวบๆเลย พระเอกน่าจะตุ้มเดียวแตกอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> กูเดานะแต่ไอหมายเลข9น่าจะยังอยู่ ค้างๆแน่ 8 vs 14 หมายเลข9ถือมือรอเลยนะฮะธนิเชษบอก เหมือนแบบ มันล่อให้หมายเลข8ออกมาแล้วมันจะออกมา เพื่อมาเอาพลังหมายเลข8เป้าหมายของมันคือ มาเอาพลังของหมายเลข8น่าจะอยากกินหมายเลข8แต่ว่ามันโผล่มาจากไหนอะไรยังไงเหมือนลึกลับนะ ไอเนี่ย แอดมินเอิร์ธบอกหดหูเรื่องอะไรอ่ะในซีรีส์อนิเมะหรือว่าเรื่องฟุตบอล สมาชิกโฟโต้บอกเรื่องนี้ผมดูค้างแค่ EP 6 เองค่อยมีเวลาตามดูไม่ทันคุณฟิล เรื่องนี้มันจะน่าเบื่อหน่อยนะครับสมาชิกโฟโต้ช่วงที่มันไม่สู้อ่ะ ผมว่ามันดูทรงเบื่อๆนะ เพราะว่าบางทีอ่ะซีซั่นนี้มันไปโฟกัสหลายตัวละครด้วยมันไม่ใช่คาฟก้าอย่างเดียว โอ้ยิ่งตัวละครอื่นบางทีไม่อินก็เบื่อๆเลยอ่ะดูอ่ะ แต่ตอนคาฟก้ามันมาหนาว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 แยะ <laughs> กูถึงชอบ งวดนี้99ต้องไปซื้อหวยแล้วล่ะ แอดฟ็อกบอก9เต็ม10เดือดจริงครับก้านี่ของขึ้นจริงคนลุกเลยนะตอนเพลงขึ้นมาอยู่ดีมาเฉยเลย 8.5 เต็ม10 สนุกกว่าเชลซีกับแมนยูวันนี้อยู่แต่ติดตรงตัดไปดูพวกปชช.ที่ขัดอารมณ์ไปหน่อยอ๋อมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ไปหาประชาชนหลบภัยเนาะเห็นด้วยกับคาเนตนะ นั่นแหละเลยไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ไม่รู้จะเล่าทำไมก็ไม่รู้ อาจจะอยากให้เห็นมั้งว่าความลำบากในการอพยพอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูจะสิ้นหวังนะประชาชนถึงขั้น ได้รับรู้ว่าจากทีวีว่าไคจูที่โผล่มาเนี่ย ฟอร์ติจูด 9.0 ทุกตัวนี่ถึงขั้นสิ้นหวังเลยนะ โหดจัดจัด รองหัวหน้าหมวดชื่อชิโนโมเมะอันนี้หยุดหายไปหาข้อมูลมาหรือเปล่าตอนแรกไม่เห็นตอบทันที จำยากอยู่นะ <laughs> ชิโนโมเมะ ให้9เหมือนกันเลยเหรอธนิเชษบอกตอนหน้าน่าจะตบไอ้ตัวนี้และ9โผล่มาตบพระเอกต่อ มันจะสู้กับ9ยังไงอ่ะ นึกไม่ออกเลยอ่ะ แต่นะครับแต่ถ้าพูดถึงจะสู้กับ9ยังไงตอนนี้ ที่พอจะนึกขึ้นได้อย่างเดียวเลยคือ ทีเด็ดแล้วก็ไม้ตายของ กองกำลังปราบไอจู ปราบไคจูหรอกไม่ใช่ไอจูอย่างเรโน่ ผมว่ามีคนเดียวนะที่มันยังไม่ได้โชว์ของอ่ะอาจจะมาช่วยได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่ครับ5ตัว11ถึง15บ้านะระดับการปลดปล่อย 84% ตอนนี้มีงานเผาให้ขัดใจเหรอ หมายเลข9มันดู OP เกินเก่งก็เก่งกินแล้วได้ความทรงจำมันสมองอีกสร้างไคจูได้อีกชนะยังไงเฮ้ย อีกอย่างหนึ่งเลยนะที่จะสามารถต่อกรไคจูหมายเลข9ได้ก็คือ ก็คืออะไรรู้ไหมอีซาโอะไง ลืมไปหรือเปล่าว่าผบ.ยังอยู่ในร่างของอีซาโอะ อาจจะออกมาช่วยอะไรบางอย่าง ขัดขืนอะไรอย่างนี้กูว่ามุกนี้ได้ว่ะ รอดูแล้วกันอันนี้ผมยังไม่ได้อ่านใครอ่านแล้วก็อย่าเพิ่ง spoil นะจ๊ะ ระดับ 9.0 ต่อให้เป็นระดับหัวหน้าหน่วยยังตึงมือเลยคิโครุมันจะไหวเหรอนั่นน่ะสิ แต่คิโครุตอนนี้ ก็บอกเขาก็บอกอยู่ไงว่าสามารถเป็นหัวหน้าหน่วยได้เลยนะ ปลดปล่อยพลังออกมาแบบนี้ พี่พระเอกมันคือตัวที่เก่งที่สุดในเรื่องอยู่แล้วแค่ไปฝึกเพิ่มนิดหน่อยมันก็เก่งขึ้นแล้วแต่ดูเท่าที่เราดูไงดูจากการฝึกของมันก็ฝึกแม่งธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรเหนือกว่าเขาเลย แต่คนที่ฝึกหนักกว่าเขาหน่อยอ่ะน่าจะเป็นคิโครุนะที่ฝึกเข้มกับ นารุมิอ่ะ อันนี้ของแท้ ไอ้พระเอกคาฟก้านี่แม่งยัง เป็นตัวกระจอกของโฮชินะอยู่เลยอ่ะ ยังตามโฮชินะไม่ทันเลยยังเหมือนแบบ ต้องฝึกอีกเยอะอะไรเงี้ย ถ้าอาวุธไคจูมาให้พระเอกใช้มันจะเก่งไหมน่าจะใช้ไม่เป็นนะ IQ ระดับ พระเอก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะมีผสมกันมั่วก็ได้นะเพราะว่ามันก็ยังอีกยาวนะเรื่องราว ที่แน่ๆตอนนี้ผมทนไม่ไหวผมสั่ง figure เชนซอแมนมาแล้ว <laughs> ผมดู เรเซ่อาร์คมาไอ้เหี้ยกูลืมไปว่าข้างหลังเนี้ยผมมีตัวที่ชอบๆหลายตัวตอนนี้ขาดเชนซอแมนนะหนึ่งตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เรื่องอะไรวะ นึกไม่ออกนะแต่ว่าเชนซอแมนผมยังไม่มีต้องเอาไม้ครบ มันโคตรรกเลยตอนนี้ข้างหลังกูแม่งรกมากเลย ลำบากตอนทำความสะอาดนี่แหละฝุ่นเกาะ นารูมิเจอ11โฮชินะเจอ12มีนะเจอ13ครับก้าเจอ14คิโครุเจอ15แม่งแล้วแม่งคู่แต่ละคู่มันจะจบได้เหรอวะ ถ้าไม่รวบรัดตัดตอนก็คงจบค้างๆ ถ้าจบค้างนี่คือ เสียดายมากเลยนะมันกำลังจะมันอยู่อะแล้วต้องไปรอซีซั่น3เหรอวะโอ้โหลืมเลยนะจะสู้กับใครอะไรยังไงมันน่าจะทำให้จบๆไปก่อนเนาะหรือมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ยับยั้งวะ อีก20นาทีเอง อีกแค่ตอนเดียวเองเหรอยังไงก็ไม่จบมีหลายคู่ใช่ครับถ้าสมมุติเราคิดอย่างนั้นนะถ้าต้องสู้กันแบบคู่ต่อคู่ ยังไงก็ค้างแต่มันอาจจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าวะ รอดูแล้วกันนะครับ เหลือเรโน่ใช่ครับสมาชิกมินนี่เรโน่คืออาวุธลับ มุกนี้เล่นได้ทุกเรื่องเรื่องนี้คงไม่เว้น เรโน่อาจจะไปช่วยมีนะได้รุม13ฝึกต่อยอยู่กับที่พระเอกจะไหวเหรอ นั่นดิ จำตอนหมายเลข8ข้างได้ไหมมันโหดนะถ้าฝึกจนควบคุมได้ก็เก่งกว่าที่เห็นอยู่มั้ง หาตู้กระจก ถ้าเชนซอแมนคงมีระดับ Fortitude เกิน10สเกลพลังแม่งเกิน เออจริงว่ะธนิเชษแนะนำดีมากเลยหาตู้กระจกก็ดีนะ จริงๆว่ะเอาอย่างน้อยเอากระจกมาคุมไว้อะเนาะจะได้ไม่มีฝุ่นเนาะ กระจกใสอะไรอย่างเงี้ยเออว่ะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำความสะอาด ทำไมผมแม่งคิดไม่ได้วะเนี่ยขอบคุณธนิเชษมากเลย แต่ถ้าซื้อกระจกมาคุมอย่างเดียวก็คงแพงเหมือนกันนะ หากระจกถูกๆมีไหมวะเดี๋ยวนี้ แต่ถ้าใส่กระจกมันก็จะไม่เห็นชัดแบบนี้ไงถ้าผมอยู่อย่างงี้มันชัดอยู่นะใช่ไหม มันชัดดีนะเห็นใส่กระจกเข้าไปมันก็อาจจะเห็นไม่ชัดอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับตอนนี้ครับยังไงก็ราตรีฝันดีสวัสดิ์นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ ยังไงก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันตอนหน้าใครที่ดูอนิเมะเรื่องนี้เข้ามาที่กลุ่มไลน์ได้เวลาผมนัดดูผมจะนัดในกลุ่มไลน์อย่างวันเนี้ยผมเลื่อนมาจาก 4 ทุ่มนะเพราะว่าติดธุระบางอย่างก็เลยแจ้งในกลุ่มไลน์นะว่ามาช้าหน่อยนึงนะครับ เพื่อนๆแอดเข้ามาได้เผื่อมีโอกาสได้ดูพร้อมกันอะไรอย่างนี้เข้ามาคุยรีวิวหาเพื่อนดูนะครับ โอเคฝันดีเด้อเจอกันครับขอบคุณมากครับ หนาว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 